สวัสดีค่ะ แอดหวานเองค่ะ สบายกันดีทุกคนนะคะ episode นี้แอดหวานก็ได้ดูเรื่องรักนี้ไม่ลืมเลือนมาแล้วนะคะ ตอนที่ 7 แล้วก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในตอนนี้ค่ะ ก็เริ่มตอนที่ 7 นะคะ เหอเซียวเหยียนพระเอกเนี่ย แล้วก็คุณหมอชินอี้ยั่ว ก็ขับรถออกตามหาตัวเสี่ยวเป่าด้วยกันอยู่นานค่ะ ก่อนที่ชินอี้ยั่วจะสังเกตเห็นระแวกบ้านของตัวเอง และทำให้เธอนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้จนพูดขึ้นว่า ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าเขาไปไหน ทีนี้ค่ะก็บ้านของชินอี้เย่อนะคะ เสี่ยวเป่าน้อยที่กำลังนั่งอยู่หน้าประตูคนเดียวเลยค่ะ คอยคุณหมอนะคะ ก็ได้ยินเสียงพ่อของเขาแล้วก็เสียงของนางเอกค่ะดังขึ้นว่าเสี่ยวเป่า พวกเขาทั้งสองคนนะคะ รีบตรงเข้ามาหาเด็กชายตัวน้อยด้วยความโล่งใจ ก่อนที่เหอเสี่ยวเหยียนพระเอกจะถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วพูดกับเสี่ยวเป่าว่านี่ทำไมมาที่นี่คนเดียว นายรู้ไหมว่าสร้างปัญหาให้คนอื่นมากแค่ไหนเหอเวยเฟยตอบฉันมา เสี่ยวเป่าไม่ได้ให้คำตอบอะไรนะคะ ก็ทำให้คุณหมอชินอี้ยั่วที่กำลังกอดเสี่ยวเป่าอยู่พูดกับเด็กชายด้วยความอ่อนโยนว่า เสี่ยวเป่าพ่อของหนูอ่ะก็แค่เป็นห่วงหนูนะ ไม่ได้โกรธหนูนะไม่ต้องกลัว แล้วชินอี้ยั่วนะคะ ก็อุ้มเสี่ยวเป่าเดินเข้าไปในบ้าน โดยที่เหอเสี่ยวเหยียนเองก็เดินตามเข้าไปอย่างจำใจชินอี้ยั่วพาเสี่ยวเป่าไปล้างมือก่อน แล้วก็พาเขามานั่งที่โซฟา แล้วก็พูดขึ้นว่า เสี่ยวเป่าหิวแล้ว ฉันจะไปทำอาหารให้เสี่ยวเป่า พวกคุณสองคนดูทีวีกันไปก่อนนะ ซึ่งในระหว่างที่เธอกำลังไปเตรียมอาหารอยู่นั้น เสี่ยวเป่าก็อยู่กับเหอเสี่ยวเหยียนแค่สองคน ก็เขียนคำว่าขอโทษ ลงบนกระดานแล้วยกขึ้นให้พ่อของเขาอ่าน ทำให้เหอเสี่ยวเหยียนพูดกับเสี่ยวเป่าด้วยเสียงที่จริงจังว่าในเมื่อครั้งนี้ลูกมายอมรับผิดด้วยตัวเอง พ่อก็จะปล่อยลูกไปก่อน แต่ถ้ายังมีครั้งต่อไป พ่อจะยกเลิกสิทธิ์ออกไปข้างนอกของลูกทันที ให้ลูกไปไหนไม่ได้เลย ได้ยินแล้วใช่ไหมเสี่ยวเป่าจึงพยักหน้าตอบเขา ส่วนด้านของฉินอี้ยั่ว เสียงของการเตรียมอุปกรณ์ทำอาหารของเธอนั้น ก็ดังลั่นไปทั่วบ้าน จนทำให้เหอเสี่ยวเหยียนต้องลุกขึ้นมา แล้วเดินไปยังบริเวณครัวเพื่อพูดกับเธอว่า ทำไม่เป็นก็ไม่ต้องทำแล้ว การโอ้อวดมันจะทำให้ขายหน้าเอาง่ายๆนะ ชินอี้ยั่วจึงได้พูดกับเขาว่า ฉันน่ะจะทำอาหารเป็นหรือเปล่าก็ยังไม่ถึงคราวที่คุณชาย ที่ไม่ต้องทำงานบ้านอย่างคุณน่ะมาดูถูกฉันหรอก เฮอเสี่ยวเหยียนก็พูดต่อว่าน่าขำ การทำอาหารก็แค่ยึดตามชุดขั้นตอนการดำเนินการที่ซับซ้อนแต่มีกฎเกณฑ์ กระบวนการที่นำเอาวัตถุดิบมาแปรรูปให้กลายเป็นอาหารที่ทำจากคน สำหรับผมแล้วเป็นเรื่องที่ง่ายมาก คุณหมอชินอี้ยั่วจึงพูดขึ้นว่าง่ายมากงั้นเหรอ ถึงแม้ฉันน่ะจะไม่กล้าพูดว่าฉันทำอาหารเก่งมาก แต่การทำอาหารด้วยปลาของฉันน่ะไม่มีปัญหาแน่นอน คุณกล้ามาแข่งกับฉันสักหน่อยไหมล่ะ ทำให้เหอเสี่ยวเหยียนพระเอกนะคะ ก็ตอบนางเอกอย่างมั่นใจว่าหาเรื่องใส่ตัวเองนะ จากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็เริ่มประลองฝีมือในการทำอาหาร โดยที่เหอเสี่ยวเหยียนได้ทำตามคู่มืออย่างเคร่งครัดนะคะ ส่วนทางด้านคุณหมอชินอี้ยั่วที่ใช้ประสบการณ์แล้วก็เซนส์ความรู้สึกของเธอในการทำมากกว่าค่ะ หลังจากที่พวกเขาทำอาหารเสร็จกันแล้ว ทั้งคู่ก็ได้นำเมนูของตัวเองออกไปเสิร์ฟที่โต๊ะ แล้วก็ให้เสี่ยวเป่าเป็นกรรมการในการตัดสิน ซึ่งผลที่ได้นั้นก็ปรากฏว่าเสี่ยวเป่าชอบอาหารที่คุณหมอชินอี้ยั่วเป็นคนทำมากกว่า ทำให้เหอเสี่ยวเหยียนถึงกับถามเสี่ยวเป่าขึ้นมาด้วยความสงสัยว่า เสี่ยวเป่านายคิดดีแล้วใช่ไหม ว่าจะเลือกเมนูนั้น เมนูเนี้ยเปรี้ยวน้อย ค่อนไปทางรสหวาน อัตราส่วนของน้ำตาลน้ำส้มสายชูกับเกลือก็คือ 3:2:1 ทำตามรสอาหารที่ปกตินายคุ้นเคยทั้งหมดเลยนะ พอคุณหมอได้ยินนะคะ ชินอี้เย่อจึงพูดขึ้นว่ายอมรับความจริงเถอะท่านประธานเหอ ฉันน่ะใส่สิ่งที่คุณไม่มีลงไป เหอเสี่ยวเหยียนก็เลยถามว่าคุณใส่อะไรลงไปกันแน่ มันคืออะไร ชินอี้ยั่วก็ตอบว่าฉันใส่ความรัก เหอเสี่ยวเหยียนก็ทำหน้างงแล้วพูดว่าความรักเหรอ ชินอี้ยั่วจึงพูดต่อว่าพอเรื่องนี้คุณก็ไม่เข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะ การทำอาหารสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึก คุณต้องรู้ว่าเมนูนี้จะทำให้ใครกิน อีกฝ่ายเป็นคนแบบไหน ในใจฉันเสี่ยวเป่าคือเด็กน้อยน่ารักที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของนม ดังนั้นตอนที่ฉันทำเมนูนี้ก็เลยตั้งใจใส่นมลงไปนิดหน่อยเพื่อให้ได้กลิ่นหอม ถึงแม้คุณทำเมนูนี้ตามสูตรออกมาเป็นผัดเปรี้ยวหวานที่เกือบจะ perfect แต่คุณกลับลืมไปว่าเด็กไม่กินเหล้ากับขิงแล้วก็กระเทียม ถึงฉันจะทำเป็นแค่เมนูเดียวเนี่ย แต่ฉันก็ชนะแล้วไม่ใช่หรอ ประธานเหอคะ ถ้วยชามกับตะเกียบในครัวน่ะฝากคุณจัดการด้วยนะ เมื่อพูดจบ ชินอี้ยั่วก็พาเสี่ยวเป่าไปล้างมือที่ห้องน้ำอีกครั้งหลังทานอาหาร ทำให้เหอเสี่ยวเหยียนที่นั่งอยู่คนเดียวในตอนนี้เกิดความสงสัยขึ้นว่า เมนูอาหารที่เธอทำนั้นมันจะอร่อยสักแค่ไหน เหอเสี่ยวเหยียนหยิบตะเกียบตักเนื้อปลาเข้ามาชิมอย่างพอดีคำ ก่อนที่เขาจะอึ้งในรสชาติอันแสนกลมกล่อมนี้แล้วกัดฟันพูดออกมาว่า ก็ไม่เท่าไหร่นี่ อาหารที่ทำออกมาแบบลวกๆ เสี่ยวเป่าก็แค่กินเมนูแปลกใหม่ก็เท่านั้น แต่ระหว่างที่เขาพูดนั้นมือของเขาก็เอื้อมไปหยิบช้อนคันใหญ่ขึ้น แล้วก็นำมาตักน้ำแกงในถ้วยซดอย่างอร็ดอร่อย จนทำให้คุณหมอชินอี้ยั่วที่แอบมองเหอเสี่ยวเหยียนอยู่ในห้องน้ำถึงกับพูดแซวเขาออกมาว่า ประธานเหอให้เอาข้าวสวยมาให้คุณสักชามไหมคะ ซึ่งก็ทำให้เหอเสี่ยวเหยียนเกิดสำลักน้ำแกงที่ซดเข้าไปเมื่อครู่ออกมาอย่างเสียฟอร์มกันเลยทีเดียว เมื่อถึงเวลากลางคืน หลังจากที่เหอเสี่ยวเหยียนอุ้มเสี่ยวเป่ามาวางในรถแล้ว ฉินอี้ยั่วก็พูดกับเขาว่าให้ฉันไปส่งคุณกลับบ้านเถอะเหอเสี่ยวเหยียนจึงเปิดประตูรถให้เธอเข้าไปนั่ง โดยที่ระหว่างนั้นคุณหมอชินอี้ยั่วก็ได้กล่าวขอบคุณเหอเสี่ยวเหยียน เรื่องที่เขาให้การช่วยเหลือแก่รั่วเหวยด้วยน้ำเสียงที่แสนจะจริงใจ แถมเธอยังชมว่าเขาเป็นคนเก่งที่แค่พูดออกมาประโยคเดียวก็สามารถจัดการเรื่องต่างๆได้ เหอเซียวเหยียนจึงได้พูดกับเธอว่า เมื่อก่อนผมก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกัน จนกระทั่งไม่นานมานี้ ผมเพิ่งพบว่ามีบางอย่างถึงจะใช้เงินก็ไม่สามารถจัดการได้ ตัวอย่างเช่น ผมใช้แหวน1วงที่มีราคา3ล้าน ก็ไม่สามารถมาแลกกับสัญญา1ฉบับของคุณได้ฉินอี้ยั่วที่ได้ยินเรื่องแหวนขึ้นมา ก็พยายามจะบอกความจริงกับเหอเซียวเหยียน ว่าแหวนที่เขาให้เธอมานั้นหายไปแต่ยังไม่ทันที่เธอจะพูดอะไรมากมาย เหอเซียวเหยียนก็บอกกับเธอว่า เขารู้เรื่องแหวนอยู่แล้ว เขาเดาออกตั้งแต่วันที่เธอถามเรื่องมูลค่าของแหวนแล้วล่ะ ทำให้ชินอี้ยั่วถึงกับถามเขาว่า แล้วทำไมคุณไม่รีบถามฉันล่ะ คุณคิดว่าฉันจะคืนเงินนี้ไม่ไหวใช่ไหม เหอเซียวเหยียนพระเอกก็พูดขึ้นว่าอยากเบี้ยวหนี้มันต่างอะไรกันเหรอ ชินอี้ยั่วจึงพูดว่าคุณคิดอย่างนั้นจริงๆด้วย ฉันจะบอกคุณให้นะค่าแหวนวงนี้ฉันจะคืนให้คุณแน่นอน เหอเซียวเหยียนจึงบอกเธอว่าอย่าสัญญาในสิ่งที่คุณทำให้สำเร็จไม่ได้เด็ดขาด ทำให้คุณหมอชินอี้ยั่วพูดว่าใครบอกว่าฉันจะทำไม่สำเร็จ สัญญาวันนี้ฉันจะเซ็นแน่ ค่าตอบแทนก็คือแหวนราคา3ล้านวงนี้เหอเซียวเหยียนจึงรีบบอกให้เธอลงจากรถ พร้อมทั้งนำสัญญามาให้เธออ่านและพูดกับเธอว่า ในเมื่อคิดดีแล้ว นี่สัญญาเซ็นซะ ส่วน <laughs> คุณหมอนะคะ ส่วนชินอี้เย่เนี่ยที่เห็นใบสัญญาก็ถึงกับถามเขาขึ้นมาด้วยความตกใจว่า สัญญาเหรอ แม้แต่สัญญาคุณก็ร่างเสร็จแล้วเหรอ แถมวันนี้ยังเอามาติดไว้ในรถอีกด้วย เหอเซียวเหยียนก็ตอบว่านี่เรียกว่ากันไว้ดีกว่าแก้เมื่อชินอี้ยั่วนะคะ นางเอกอ่านข้อความในสัญญาแล้วเธอก็พูดขึ้นมาว่า เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ฉันไม่ต้องการเงินเยอะขนาดนี้หรอก ฉันเคยบอกแล้วพอที่จะคืนเงินค่าแหวนคุณก็พอแล้ว เหอเซียวเหยียนจึงตอบว่าได้ แต่ต่อหน้าคนข้างนอกคุณต้องใช้คำเรียกที่เหมือนสามีภรรยากับผม คุณหมอชินอี้ยั่วเลยพูดขึ้นว่า ฉันขอพูดให้มันชัดเจนก่อนว่า ฉันทำได้แค่รับปากคำสัญญาที่ให้ไว้กับเสี่ยวเป่าเท่านั้น ส่วนเรื่องหน้าที่สามีภรรยาอะไรนั่น เหอเซียวเหยียนพูดขึ้นมาก่อนว่าเรื่องนี้คุณสามารถวางใจได้เลย ผมไม่ได้สนใจอะไรคุณเลย สิ่งที่ผมต้องการคือความเป็นมืออาชีพของคุณ แล้วก็ข้องเกี่ยวกันแค่เรื่องงานเท่านั้น สุดท้ายแล้วถ้าทำอะไรโดยใช้อารมณ์ความรู้สึกจะต้องเจ็บปวดแน่นอนทำให้คุณหมอชินอี้ยั่วที่ได้ยินก็พูดอย่างสบายใจว่างั้นฉันก็วางใจได้แล้วเซ็นก็เซ็นฉันไม่กลัวคุณหรอกซึ่งระหว่างนั้นเองนะคะเหอเสี่ยวเหยียนพระเอกก็ได้พูดกับเธอต่อว่ามี2เรื่องที่จะทำให้สัญญาสิ้นสุดลงโดยอัตโนมัติเรื่องที่1อาการป่วยของเสี่ยวเป่าดีขึ้นแล้วเรื่องที่2คือฝ่ายกและฝ่ายขอเกิดปัจจัยที่ไม่สามารถต่อต้านได้เรื่องพวกนี้มีหมายเหตุอธิบายอยู่ในสัญญาแล้วชินอี้ยั่วจึงถามด้วยความสงสัยว่าฝ่ายกและฝ่ายขอจะมีปัจจัยอะไรที่ไม่สามารถต่อต้านได้เหรอ เหอเสี่ยวเหยียนก็ตอบว่าก็มีป่วยกระทันหันอีกฝ่ายเสียชีวิตหรือจู่ๆก็เจอคนที่ชอบทำให้ชินอี้ยั่วพูดกับเหอเสี่ยวเหยียนด้วยน้ำเสียงที่เบิกบานทันทีว่าประธานเหอฉันขอให้คุณได้เจอหญิงสาวคู่ชีวิตของคุณในเร็ววันนะ เหอเสี่ยวเหยียนได้ยินจึงตอบว่าผมต้องขอบคุณคุณจริงๆแต่ผมก็ยังต้องเตือนคุณไว้หน่อยในสัญญามีหัวข้อเรื่องการผิดสัญญารวมถึงสิ่งอื่นๆที่ยังไม่ได้กล่าวถึงแสดงได้ห่วยจนเปิดเผยความจริงออกมาทำให้อาการป่วยของเสี่ยวเป่าแย่ลง ชินอี้เย่จึงรีบพูดขึ้นว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผิดสัญญาอะไรความหมายของคุณคือยังมีค่าผิดสัญญาด้วยเหรอ เหอเซียวเหยียนตอบว่าแน่นอน20ล้านหยวน ชินอี้ยั่วที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นมาทันทีว่า20ล้านเหรอ คุณคืนมาให้ฉันน่ะ <laughs> จากนั้นเธอก็กระโจนตัวเข้าไปอีกฝ่ายเพื่อจะหยิบสัญญาอีกใบที่เขาถืออยู่ออกมาแต่เหอเสี่ยวเหยียนก็ขยับมือที่ถือสัญญาอยู่หลบเธอได้ทันเวลาทำให้ในตอนนี้กลายเป็นว่าชินอี้ยั่วได้เซ็นสัญญาเรียบร้อยไปแล้วและกระโจนเข้าไปแล้วอยู่ในท่าที่กอดคอของเหอเสี่ยวเหยียนพอดี เนื่องจากระยะของใบหน้าที่ใกล้ชิดกันมากนี้ก็ทำให้พวกเขาทั้งสองคนสบตากันอยู่คู่หนึ่งก่อนที่ชินอี้ยั่วจะดีดตัวออกมาแล้วเหอเสี่ยวเหยียนก็พูดกับเธอว่าแสดงได้ดีมากครั้งหน้าก็แสดงแบบนี้นะคุณนายเหอเมื่อพูดจบเขาก็เดินกลับไปที่รถโดยที่ชินอี้ยั่วนั้นก็พูดกับเหอเสี่ยวเหยียนด้วยเสียงที่ประหลาดใจว่าเรียกฉันว่าคุณนายเหอแล้วเหอเสี่ยวเหยียนจึงได้พูดทิ้งท้ายกับเธอว่าตอนที่เซ็นสัญญาจำเอาไว้ว่าจะต้องอ่านให้ละเอียดนะจากนั้นเขาก็ขึ้นรถแล้วขับรถจากไปอย่างรวดเร็วเหลือเพียงแค่ชินอี้ยั่วที่กำลังยืนอ่านสัญญาอีกครั้งอย่างละเอียดก่อนที่เธอจะพูดออกมาด้วยความตกใจว่า20ล้านจริงๆด้วยเหอเสี่ยวเหยียนคุณถึงคุณไปแล้วฉันก็จะด่าคุณคุณมันเป็นคนใจดำ <laughs> นางเอกตลกค่ะฉากนี้จากนั้นนะคะภาพก็ตัดไปยังขณะที่ชินอี้ยั่วแล้วก็จางรั่วเหวยเพื่อนสนิทกำลังนั่งคุยกันอยู่ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะชินอี้ยั่วนางเอกก็บอกกับหยางรั่วเหวยว่าเนี่ยเธอต้องเตรียมหยุดงานแล้วก็ภารกิจสำคัญสำหรับการไปบ้านสกุลเหอในครั้งนี้ก็คือเป็น การทำให้เสี่ยวเป่าสามารถพูดได้ พวกเธอสองคนก็นั่งคุยกันเรื่องนี้อยู่สักพักค่ะก่อนที่ทั้งคู่จะพากันรำลึกถึงความหลังเมื่อครั้งที่ย้ายมาอยู่บ้านนี้ด้วยกันใหม่ๆชินอี้ยั่วพูดกับหยางรั่วเหวยพร้อมน้ำตาที่กำลังปริ่มอยู่ด้วยเสียงที่สั่นเครือว่าเธอรู้ไหมตอนนั้นที่ฉันเลิกกับโจจือหยางที่จริงฉันเสียใจมากแล้วฉันก็ไม่กล้าเล่าให้เธอฟังด้วยกลัวว่าเธอจะด่าฉันพอฉันเข้าประตูบ้านมาเธอก็พูดกับฉันว่าชินอี้ยั่วทำไมเธอใส่เสื้อผ้าน้อยขนาดนั้นอยากตายเหรอระวังฉันจะฟาดเธอให้นะหิวไหมเดี๋ยวฉันจะทำบะหมี่มาให้เธอตอนนั้นน้ำตาของฉันก็ไหลลงมาในทันทีจากนั้นฉันก็สาบานอย่างเงียบๆว่าถ้ามีวันหนึ่งฉันหาเงินได้แล้วฉันต้องซื้อห้องนี้ไว้แน่นอนเขียนชื่อเราสองคนลงไปฉันก็แค่อยากที่จะพึ่งพาอยู่กับเธอพอแก่แล้วเราสองคนก็เดินจูงมือกันไปบ้านพักคนชราเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นความสุขและความเป็นพี่น้องที่สวยที่สุด หยางรั่วเหวยเองก็ตอบชินอี้ยั่วด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือไม่ต่างกันว่าใหญ่โง่ฉันจะบอกเธอให้นะฉันไม่อยากให้เธอพึ่งฉันไปตลอดชีวิตหรอกนะเธอดูถุงเท้าเหม็นๆของเธอสิขนมเสื้อชั้นในของเธอกระจัดกระจายเต็มไปหมดเธอแต่งงานออกเรือนไปเถอะหาใครสักคนที่ดูแลเธอได้ดีชินอี้เย่อจึงพูดขึ้นว่าฉันไม่ต้องการคนมาดูแลสักหน่อยฉันต้องการอิสระและต้องมีอิสระไปกับเธอด้วยหยางรั่วเหวยก็พูดว่าไม่มีปัญหางั้นคืนนี้พวกเรามาเป็นอิสระสนุกไปกับคืนสุดท้ายกันที่นี่กันเถอะจากนั้นพวกเธอทั้งสองคนก็เปิดเพลงแล้วก็เต้นด้วยกันตามประสาเพื่อนสาวอย่างมีความสุขนะคะกระโดดไปกระโดดมาค่ะคู่นี้ด้านของพระเอกค่ะทางด้านเหอเซียวเหยียนในวันต่อมาเนี่ยขณะที่เขากำลังจดจ่ออยู่กับการออกกำลังกายอย่างเคร่งครัดนะคะพระเอกเราทำทุกอย่างเคร่งครัดไปหมดค่ะเวินกูค่ะเพื่อนสนิทนะคะที่กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ก็เรียกให้เหอเซียวเหยียนดูอะไรนี่ พี่หยางรั่วเวยกับชินอี้ยั่วถ่ายคลิปที่บ้านเขาพูดพร้อมกับยื่นโทรศัพท์ในมือไปทางเหอเสี่ยวเหยียนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั่งดูคลิปในมือถือที่เขายื่นมาให้โดยที่ในคลิปนั้นอยู่ในช่วงที่ชินอี้ยั่วพูดกับหยางรั่วเวยหลังจากที่เต้นด้วยกันเสร็จแล้วว่าฉันไม่อยากจากเธอไปไม่อยากจากห้องนี้ไปเหอเสี่ยวเหยียนนั่งดูคลิปด้วยความรู้สึกหนักใจก่อนจะหันกลับไปออกกำลังกายต่อด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมทำให้เหวินกูพูดกับเขาขึ้นมาว่านายอย่าหาว่าฉันพูดมากเลยนะถึงแม้พวกนายจะมีความสัมพันธ์กันตามสัญญาเนี่ยแต่ในการทำงานครั้งนี้ เธอไม่เพียงแต่จะต้องบอกลาความโสดทิ้งการทิ้งงานแถมยังต้องย้ายออกมาจากสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยอีกสำหรับเธอแล้วเนี่ยเธอต้องละทิ้งสิ่งที่มองไม่เห็นที่เป็นของตัวเองไปหลายอย่างเลยเพื่อตอบสนองความสนุกของนายนะเนี่ย เหอเสี่ยวเหยียนจึงตอบว่าฉันก็แค่เซ็นสัญญาการทำงานกับเธอหนึ่งฉบับ เพื่อว่าจ้างเวลาของเธอแล้วก็ความสามารถเฉพาะทางของเธอ ฉันไม่เคยคิดว่าจะทำให้เธอไม่มีความสุข ซึ่งคำพูดของเหอเสี่ยวเหยียนก็ถึงกับทำให้หวนกูพูดขึ้นมาอย่างประหลาดใจว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินว่านายก็คิดถึงความรู้สึกของคนอื่นเป็นเหมือนกันเหอเซียวเหยียนก็พูดเบี่ยงประเด็นว่า ฉันก็แค่รู้สึกว่าถ้าเธอเอาอารมณ์เชิงลบมาทำงานด้วยแล้วก็จะต้องส่งผลกระทบกับเสี่ยวเป่าแน่นอน ทำให้หวนกูเนี่ยพูดกับเขาด้วยความหมั่นไส้ว่า ก็เห็นเห็นอยู่ว่าสนใจยังจะมาปากแข็งอีก ก่อนที่ทั้งคู่จะแยกย้ายกันหันกลับไปออกกำลังกายในส่วนของตัวเองกันต่อนะคะ ภาพตัดไปทางด้านของคุณหมอชินอี้ยั่วค่ะหลังจากที่เธอเนี่ยไปยื่นใบลาออกให้แก่หัวหน้าหวงที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนั้น เธอก็กลับมาที่บ้านแล้วก็เตรียมเก็บข้าวเก็บของเพื่อย้ายออกไปยังบ้านสกุลเหอ แต่ด้วยความเหนื่อยล้าที่ทำมาทั้งวันเนี่ยชินอี้ยั่วก็เผลอนั่งหลับไปโดยที่เธอไม่รู้ตัว รุ่นพี่ค่ะหนิงฟังนะคะที่ แวะมาหาเธอที่บ้านพอดีเนี่ยก็เลยเข้ามาแล้วก็ปลุกชินอี้ยั่วให้ตื่นขึ้นแล้วถามเธอว่าของเยอะแยะกองกันอยู่ตรงนี้ นี่จะทำอะไรน่ะ เธอจะย้ายบ้านเหรอ ชินอี้ยั่วก็ตอบว่ารุ่นพี่ช่วยเหลือด่วนๆ ฉันน่ะย้ายบ้านคนเดียวมันลำบากเกินไปจริงๆ ฉันทำเรื่องหยุดงานโดยไม่รับเงินเดือนแล้ว จะต้องย้ายไปบ้านเหอเสี่ยวเหยียนแล้ว แถมยังเซ็นสัญญากับเขาแล้วด้วยรับปากว่าภายใน1ปีจะดูแลเสี่ยวเป่าในฐานะคุณนายเหอ หนิงฟางที่ได้ยินแบบนี้นะคะ ก็ทำหน้าแบบว่าสลดลงค่ะหน้าเศร้านะคะ แล้วก็ถามเธอด้วยความตกใจว่าเธอพูดจริงหรอ ชินอี้ยั่วนางเอกก็จึงตอบว่ามีเป็นลายลักษณ์อักษรเซ็นชื่อตกลงเรียบร้อย แล้วเธอก็ชี้ไปทางเอกสารที่อยู่ทางด้านหลังทำให้หนิงฟังก็เข้ามาหยิบมันขึ้นมาอ่านอย่างถ้วนถี่ก่อนจะพูดกับเธอด้วยเสียงที่จริงจังว่าเพียงเพื่อแหวนราคา3ล้านจะต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมเธอไม่บอกฉันล่ะเรื่องเงินก็ดีเรื่องสัญญาก็ดีฉันมีหลายวิธีที่สามารถจะช่วยเธอได้ชินอี้ยั่วจึงพูดติดตลกว่าฉันบอกพี่ก่อนแล้วว่าจะมีประโยชน์อะไรล่ะเงินเยอะขนาดนั้นพี่จะช่วยฉันได้ยังไงปล่อยหมาไปกัดเขาหรือปล่อยแมวไปข่วนเขาล่ะหนิงฟางจึงพูดว่า3ล้านก็เป็นแค่ตัวเลขเราสองคนเรียนมหาวิทยาลัยมาด้วยกันฉันรู้ว่าเธอเรียนหมอมาลำบากขนาดไหนฉันไม่อยากเห็นเธอยอมจำนนยอมละทิ้งตัวเองเพื่อคนและเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับเธอ ชินอี้ยั่วได้ยินก็ตอบว่าสำหรับฉันแล้วเสี่ยวเป่าก็เหมือนกับคนไข้ทุกคนที่ได้รับการรักษาของฉัน ถ้าฉันสามารถใช้เวลา1 ปีรักษาเขาให้หายได้แล้วก็ เขาก็จะสามารถมีชีวิตใหม่ได้ นี่มันคุ้มค่ามาก พี่ไม่รู้สึกแบบนั้นหรือหนิงฟังจึงถามเธอต่อว่างั้นเธอกับเหอเสี่ยวเหยียน ก็ทำให้ชินอี้โยรีบตอบเขาทันทีว่าระหว่างฉันกับเหอเสี่ยวเหยียนไม่มีทางเป็นไปได้เด็ดขาดหนิงฟางจึงได้พูดกับเธอด้วยความคลายใจว่าก็ได้ดูแลตัวเองดีๆนะมีปัญหาอะไรมาบอกฉันได้ตลอดเวลาโดยเมื่อหนิงฟางกลับมาถึงที่สตูดิโอของตัวเองแล้วเขาก็ได้หยิบรูปที่ถ่ายคู่กับชินอี้ยั่วขึ้นมาแล้วพูดอย่างเศร้าใจว่าฉันมาสายไปอีกแล้วเหรอจากนั้นภาพก็ตัดไปอย่างด้านของหยางรั่วเหวยนะคะหลังจากที่เธอแล้วก็เหวินกูเนี่ยได้เจอหน้ากันอีกครั้งที่บริษัทค่ะเหวินกูก็ได้ตามมาก่อกวนเธอขณะที่เธอนั้นชงกาแฟอยู่ โดยเขาได้บอกกับเธอว่านี่หากอยากให้เขาช่วยเก็บความลับในคืนนั้นให้เธอจะต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจออกมาจากนั้นเหวินกูก็ค่อยๆทำท่าปลดกระดุมเสื้อของตัวเองจนทำให้หยางรั่วเหวยถามเขาขึ้นว่านี่คุณคิดจะทำอะไร เหวินกูก็ตอบว่าช่วยผมถอดเสื้อก่อนสิเดี๋ยวผมค่อยๆบอกขั้นต่อไปกับคุณหยางรั่วเหวยจึงแก้เกมเขาโดยการพูดว่าถ้าจะถอดเสื้อผ้าแล้วก็ก่อนจะสาดกาแฟที่ถืออยู่ในมือไปยังเสื้อของเหวินกูเลยค่ะเลอะเทอะเลยนะคะ <laughs> เหวินกูเนี่ยถึงกับแบบทำอะไรเนี่ยคุณจงใจเหรอเอาเสื้อที่เลอะนี้ไปซักด้วยนะค่าซักแห้งคุณจ่ายเองนะ หยางรั่วเหวยก็เลยตอบว่าเรื่องเล็กน้อยแบบนี้ให้ผู้ช่วยของคุณไปจัดการเถอะคุณมีสาวๆสวยๆอยู่ 7-8 คนไม่ใช่เหรอ วันกูค่ะก็จึงพูดขึ้นว่าถูกพ่อผมไล่ไปหมดแล้วผู้หญิงพวกนั้นขอโทษนะเมื่อกี้ผมลืมตัวเสียมารยาทไปหน่อยในชีวิตที่ไม่ได้เจอสาวๆฮอร์โมนใกล้จะขาดสมดุลแล้วเนี่ยถ้าคุณสามารถทำให้ตาเฒ่าของผมคืนอิสระให้ผมได้โดยไม่ควบคุมผมอีกต่อไปผมรับรองว่าคืนที่สวยงามคืนนั้นของเราผมจะลบมันออกไปจากตรงนี้เลยเป็นไงล่ะ หยางรั่วเหวยจึงยืนนิ่งๆเพื่อคิดอะไรบางอย่างอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเธอก็พูดทิ้งท้ายกับเขาก่อนเดินออกไปว่าขี้เกียจสนใจเรื่องแย่ๆพวกนั้นของคุณแล้วจริงสิเงินแชร์ค่าห้องที่จะโอนมาน่ะปัดเศษไปเลยก็ได้นะไม่ต้องขอบคุณ <laughs> ก็ทำให้พระรองนะคะเหวินกูถึงกับหน้าเสียหงุดหงิดเลยค่ะแหม ที่บ้านของชินอี้ยั่วนะคะ ภาพตัดมาละ ขณะที่ชินอี้ยั่วแล้วก็หยางรั่วเหวยแล้วก็เสี่ยวอันกำลังนั่งเมาท์มอยกันตามประสาเพื่อนสาวอยู่นั้นค่ะ จู่ๆผู้ช่วยของเหอเสี่ยวเหยียนนะคะ ก็ได้นำเอาของขวัญบางอย่างมามอบให้แก่เธอ พร้อมกับพูดว่าสวัสดีครับทุกท่าน คุณหมอฉิน ประธานเหอทราบว่าพรุ่งนี้คุณจะต้องย้ายบ้านแล้ว ดังนั้นวันนี้ก็เลยตั้งใจให้ผมมามอบของขวัญชุดนี้ให้คุณเป็นพิเศษนี่คือเอกสารการโอนกรรมสิทธิ์ของห้องนี้ครับ บนเอกสารนี้มี 2-3 จุดที่ต้องการให้คุณเซ็นชื่อและประทับตาครับ ทำให้ชินอี้ยั่วถึงกับพูดขึ้นมาด้วยความตกใจว่า โอนกรรมสิทธิ์เหรอ คุณจะบอกว่าเหอเสี่ยวเหยียนซื้อห้องนี้ไว้แล้วหรือ ผู้ช่วยมาก็ตอบว่าใช่ครับ ชินอี้ยั่วจึงหันไปมองหน้าเพื่อนๆของเธอก่อน แล้วก็พูดออกมาด้วยความสัตย์จริงว่า ฉันขอสาบาน ฉันน่ะไม่ได้ไร้ยางอายถึงขนาดให้เหอเสี่ยวเหยียนซื้อห้องให้ฉันแน่ๆ จากนั้นชินอี้ยั่วก็หันไปถามผู้ช่วยหมาต่อว่า ห้องนี้เจ้าของห้องคนนั้นปล่อยเช่าไปแล้วไม่ใช่หรือ ผู้ช่วยมาตอบว่าเรื่องนี้ประธานเหอออกหน้าจัดการปัญหาให้แล้วครับหลังจากที่คุณหมอฉินเข้าไปอยู่ที่บ้านประธานเหอแล้ว ห้องนี้ก็จะให้คุณหยางเป็นคนดูแล จริงสิ คุณหมอฉิน ถ้าคุณอยากกลับมาพักที่นี่ก็สามารถมาได้ตลอดเวลา เสี่ยวอันจึงได้บอกให้ ชินอี้ยั่วนะคะ รีบเซ็นสัญญาซะ แต่ว่าชินอี้ยั่วก็ไม่ได้ยอมทำตามง่ายๆนะคะ เธอรู้ดีว่าเหอเสี่ยวเหยียนเจ้าเล่ห์แสนกลมากมายขนาดไหนบางทีครั้งนี้อาจจะเป็นกับดักลวงให้เธอติดกับอีกครั้งอย่างแน่นอน และในระหว่างนั้นเอง เหอเสี่ยวเหยียนที่รออยู่ด้านล่างก็ได้โทรเข้าหาเธอและพูดขึ้นว่า ฮัลโหล ผมรอคุณอยู่ข้างล่าง ถ้าอยากขอบคุณแล้วก็ลงมาข้างล่างภายใน2นาที แต่หลังจากที่เขาวางสายไปนั้นชินอี้เย่อก็ไม่ได้รีบร้อนในการลงไปหาเหอเสี่ยวเหยียนแต่อย่างใด จนเมื่อเวลาล่วงเลยไปหลายนาที ชินอี้เย่อก็รีบหยิบเอกสารแล้ววิ่งลงไปข้างล่างอย่างรวดเร็ว ซึ่งในระหว่างที่เธอกำลังวิ่งลงมานั้นเกือบจะถึงจุดที่เหอเสี่ยวเหยียนยืนอยู่ ชินอี้เย่อก็ดันสะดุดกับรองเท้าตัวเองเข้า จนตัวเองล้มลงไปกอดขาของเหอเสี่ยวเหยียนเอาไว้ ซึ่งเมื่อเธอเห็นว่าเหอเสี่ยวเหยียนไม่ได้ช่วยรับตัวเธอเลยแม้แต่น้อย เธอก็ผละตัวออกมา นั่งที่พื้นแล้วก็พูดกับเขาด้วยความหงุดหงิดว่า คุณยังเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหม คิดไม่ถึงว่าคุณจะหลบฉัน เหอเสี่ยวเหยียนจึงรีบช่วยพยุงเธอขึ้นมาแล้วพูดขึ้นว่า รู้ไหมว่าเมื่อกี้มันอันตรายมากแค่ไหน ชินอี้ยั่วตอบว่าใครบอกให้คุณรอฉันแค่2 นาทีล่ะทำไมคุณต้องเอาห้องให้ฉันด้วยเหอเสี่ยวเหยียนจึงพูดว่าจากการที่ผมวิเคราะห์คุณมีนิสัยที่ขี้หลงขี้ลืมเพราะฉะนั้นจึงมีความเป็นไปได้มากกว่า 75% ที่แหวนน่ะจะถูกคุณลืมไว้ที่มุมใดมุมหนึ่งของห้องนี้ผมก็เลยซื้อห้องนี้ไว้เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของคนอื่นแล้วก็ถึงแม้ว่าบ้านผมจะใหญ่มากแต่พอคิดว่าคุณน่ะจะเอาของไร้ประโยชน์ทั้งหมดย้ายเข้าไปแล้วก็ห้องนอนนั้นของคุณที่เหมือนสถานีขยะรีไซเคิลแค่คิดผมก็ปวดหัวแล้วผมขอห้ามไม่ให้คุณน่ะยึดพื้นที่ส่วนตัวของผมมากจนเกินไปดังนั้นไม่สู้ซื้อห้องนี้เอาไว้เลยจะดีกว่าให้มันเป็นที่เก็บของส่วนตัวของคุณแล้วก็วันที่รายงานตัวน่ะเอาของที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันมาก็พอชินอี้ยั่วจึงพยายามพูดกับเหอเสี่ยวเหยียนว่าค่าตอบแทนที่เขาให้เธอนั้นมันมากมายเกินไปเธอไม่อยากรับไว้แล้วก็ไม่อยากรู้สึกเหมือนแบกรับภาระ ชินอี้ยั่วเจรจาขอต่อรองกับเขาเรื่องสัญญาว่าเรื่องห้องอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องโอนกรรมสิทธิ์ให้ฉันคุณซื้อก็ต้องเป็นของคุณฉันกับรั่วเหวยก็แค่ผู้เช่าของคุณเท่านั้นคุณบอกว่าพนักงานก็จะมีสวัสดิการของพนักงานไม่ใช่เหรองั้นคุณก็ลดค่าเช่าให้ฉันครึ่งหนึ่งจากค่าเช่าก่อนนี้ได้ไหมล่ะทำให้เหอเสี่ยวเหยียนก็ยอมลดค่าเช่าห้องให้เธอถึง 80% และอีก 20% เธอก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายแลกกับระยะเวลาของสัญญาที่เพิ่มขึ้นจาก1ปีเป็น1ปี2เดือน ซึ่งถึงแม้ว่าคุณหมอนะคะชินอี้ยั่วจะรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจกับข้อเสนอนี้อยู่บ้างแต่สุดท้ายเธอก็ยอมตกลงแต่โดยดีและในวันต่อมานะคะเมื่อชินอี้ยั่วเดินทางมาถึงบ้านของตระกูลเหอแล้วเหอเสี่ยวเหยียนก็ได้พาเธอไปเดินดูรอบบ้านไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นห้องอาหารห้องอ่านหนังสือห้องนอนของเสี่ยวเป่าและห้องนอนของเธอที่เป็นห้องลับภายในห้องของเหอเสี่ยวเหยียนอีกทีหนึ่งโดยระหว่างที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านสกุลเหอนั้นชินอี้ยั่วเนี่ยก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้เสี่ยวเป่าไม่เกิดข้อสงสัยทั้งพอดรักคือทำว่ารักกันนะคะกับพระเอกเหอเสี่ยวเหยียนแบบหลอกๆทั้งพูดคำหวานใส่เขาแบบเลี่ยนๆนะคะหรือแม้กระทั่งขณะที่เสี่ยวเป่ากำลังดูทีวีอยู่ชินอี้ยั่วก็พยายามเล่นละครโดยการให้เหอเสี่ยวเหยียนยกตัวเธอขึ้น แต่ดูเหมือนว่าท่าที่เขายกเธอนั้นมันจะไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ทำให้ชินอี้ยั่วสาธิตด้วยการเอามือสอดเข้าไปในรักแร้นะคะใต้รักแร้ทั้งสองข้างของเหอเสี่ยวเหยียนแล้วยกตัวเขาขึ้นมาเบาๆเหอเสี่ยวเหยียนจึงได้ยกตัวเธอขึ้นมาบ้างค่ะในท่าที่เธอสอนเมื่อคู่นี้ซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาทั้งสองคนนะคะมองหน้ากันอยู่ในท่านั้นพักหนึ่ง ก่อนที่เหอเซียวเหยียนพระเอกจะวางตัวของชินอี้เย่ลง และเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างในใจของเขา โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้เช่นกันว่าความรู้สึกนั้นมันคืออะไรนะคะ โอ้โห น่ารักค่ะบรรยากาศครอบครัวนะคะ ฟุ้งฟิ้งมาเลย เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ 8 นะคะ รักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ